ขอสวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นะครับ ทุกคนนะครับ วันนี้พบกับ Teacher อันนะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 วัยรุ่นกับเรื่องเพศนะครับ ในหัวข้อเรื่องวิธีการป้องกันตนเอง และหลีกเลี่ยงจากโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับ ไปนะครับ เรามาดูหัวข้อที่ 1 เลยนะครับ วิธีการป้องกันตนเอง และการหลีกเลี่ยงจากโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับ เขาบอกว่าการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรอาจก่อให้เกิดปัญหาการติดต่อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อย่างเช่นโรคเอดส์ โรคซิฟิลิสหรือการตั้งครรภ์โดยไม่พร้อมได้นะครับ โดยเฉพาะในกลุ่มของวัยรุ่นนะครับบอกว่าดังนั้นวัยรุ่นจึงควรคิดให้รอบคอบแล้วรู้จักวิธีการป้องกันตนเอง โดยการมีเพศสัมพันธ์อย่างปลอดภัย และรับผิดชอบไม่ตกอยู่ในสถานการณ์เสี่ยงนะครับ โดยมีวิธีการป้องกันดังนี้นะครับ ข้อที่ 1 วิเคราะห์สถานการณ์เสี่ยงทางเพศ คำว่าสถานการณ์เสี่ยงทางเพศนะครับ ก็คือ สถานการณ์เสี่ยงทางเพศก็คือการถูกข่มขืน การถูกลุมโทรม การถูกมอมยานะครับ ต่างๆ การถูก มอมยาด้วยของมึนเมา การยั่วยุ อารมณ์ทางเพศนะครับ นี้เขาเรียกว่าสถานการณ์เสี่ยงทางเพศนะครับ ซึ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้นะครับ จะมีวิธีการวิเคราะห์ มีอยู่ 3 วิธีนะครับ ดังนี้นะครับ ดูเลยครับ วิธีที่ 1 นักเรียนจะต้องมีสติ การมีสตินะครับ จะช่วยให้นักเรียน คิดไตร่ตรองได้อย่างรอบคอบนะครับ นักเรียนอาจจะต้องคิดว่า ผลกระทบที่มันอาจจะเกิดขึ้นหลังจากการมีเพศสัมพันธ์ มันจะเกิดผลกระทบอะไรต่อนักเรียนบ้าง หรือจะทำให้เกิดปัญหาอะไรบ้างนะครับ นักเรียนควรคิดอย่างรอบคอบนะครับ ส่วนที่ 2 อย่าไว้ใจใครนะครับโดยเฉพาะเพื่อนหรือว่าคนรู้จักนะครับ ถ้านักเรียน อย่าไว้ใจใครเป็นเด็ดขาดเลยนะครับ ถ้าโดยเฉพาะที่ถ้าอยู่ในสถานการณ์2ต่อ2นะครับ นักเรียนควรที่จะสังเกตพฤติกรรม ของคนคนนั้นให้ดีนะครับ ว่ามีพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศหรือไม่นะครับ ถ้ามีพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศ นักเรียนควรจะรีบหนีออกมานะครับ ต่อมานะครับสถานการณ์ตัวที่ 3 นะครับ การคิดล่วงหน้า การคิดล่วงหน้าในที่นี้ก็คือ นักเรียนจะต้องคาดการณ์สถานการณ์ที่อาจจะเกิดกับ นักเรียนล่วงหน้า จะเป็นสถานการณ์ที่นักเรียนอาจจะไม่คาดคิดนะครับ นักเรียนควรที่จะถ้าเกิดสถานการณ์แบบนี้แล้ว นักเรียน จะ มีวิธีให้คนอื่นช่วย หรือว่านักเรียนจะมีวิธีการหนียังไงนะครับ อันนี้ก็คือ การวิเคราะห์สถานการณ์เสี่ยงทางเพศนะครับ ทีนี้เรามาดูหัวข้อที่2นะครับการหลีกเลี่ยงสถานการณ์เสี่ยงนะครับเขาบอกว่าเมื่อนักเรียนวิเคราะห์สถานการณ์แล้วเห็นว่ามีความเสี่ยง นักเรียนจะต้องรู้จากวิธีการหลีกเลี่ยงนะครับโดยไม่อยู่ในสถานการณ์นั้นนะครับถ้ามีใครชักชวนนักเรียนจะต้องปฏิเสธอย่างจริงจังโดยใช้น้ำเสียงที่ค่อนข้างที่จะหนักแน่นนะครับหากไม่สำเร็จก็ยืนการปฏิเสธนะครับโดยไม่หวั่นไหวต่อคำพูดชักชวนหรือท้าทายที่อาจทำให้เราตกเป็นเหยื่อได้ง่ายๆนะครับ ทีนี้เรามาดูทักษะการปฏิเสธนะครับ ทักษะการปฏิเสธนี่ก็จะมีอยู่ในนี้ก็จะมีอยู่2อย่างนะครับก็คือปฏิเสธอย่างจริงจังโดยใช้ท่าทางคำพูดแล้วก็น้ำเสียงนะครับ2คือ ปฏิเสธโดยการใช้ความรู้สึกเป็นข้ออ้างแล้วก็เหตุผลนะครับ เรามาดูหัวข้อที่3นะครับหลีกเลี่ยงสถานการณ์ยั่วยุอารมณ์ทางเพศ บอกว่าการหลีกเลี่ยงสถานการณ์ยั่วยุอารมณ์ทางเพศยกตัวอย่างอย่างเช่นการพูดจาหรือแสดงพฤติกรรมชักชวน ที่จะมีเพศสัมพันธ์นะครับ2ก็คือการดูภาพยนตร์การ์ตูนโป๊นะครับ หนังสือยั่วยุอารมณ์ทางเพศการเสพสารเสพติดของมึนเมาที่อาจทำให้ขาดสติ ซึ่งจะนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์ได้ง่ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างภาพยนตร์หนังโป๊นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ในตัวอย่างของ การพฤติกรรมการชักชวนหรือว่าพฤติกรรมการแตะต้องตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการใช้สารเสพติดนะครับซึ่งอาจจะทำให้นักเรียนนั้นขาดสติและนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์ได้โดยง่ายนะครับ ต่อไปนะครับหัวข้อที่4นะครับเรามาดูการใช้ถุงยางอนามัยนะครับ การใช้ถุงยางอนามัยจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายในกรณีที่นักเรียนไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์ได้นะครับการใช้ถุงยางอนามัยจะช่วยให้นักเรียนป้องกัน1คือโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์2คือการตั้งครรภ์โดยการไม่พร้อม3คือ โรคเอดส์นะครับ ทีนี้วิธีในหัวข้อนี้เราจะนำเสนอวิธีการ ใส่ถุงยางอนามัยอย่างถูกต้องนะครับ ข้อที่1นะครับนักเรียนแกะถุงอย่างระมัดระวัง2คือ ใส่ให้ถูกด้านโดยสังเกตง่ายๆว่ารอบบ่วงจะอยู่ด้านนอกนะครับ3คือ บีบจุกเพื่อไล่อากาศนะครับไม่ให้อากาศเข้านะครับ4คือสวมถุงยาง อย่างช้าๆไม่ต้องรีบนะครับแล้วลูดให้สุดโคนนะครับ 5 อันนี้คือกรณีที่ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วนะครับ นักเรียนควรที่จะใช้กระดาษทิชชู่นะครับพันไปที่โคนแล้วก็บีบที่ปลายนะครับ ปลายจุกนะครับ 6 คือค่อยๆลูดถุงยางอนามัยออกนะครับ ให้ระวัง น้ำเชื้ออสุจิจะเลอะมือนะครับ 7 คือห่อด้วยกระดาษให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนำไป ทิ้งนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาดูหัวข้อเรื่องความเท่าเทียมกันระหว่างเพศและการวางตัวในฐานะสุภาพชนนะครับ ในหัวข้อที่1นะครับความเท่าเทียมระหว่างเพศนะครับหรือเราเรียกอีกอย่างว่าความเสมอภาคทางเพศหมายถึงความเท่าเทียมกันในสิทธิหน้าที่ สิทธิเสรีภาพนะครับโอกาสทางการศึกษาสังคมเศรษฐกิจและก็การเมืองนะครับสำหรับทุกคนนะครับ ไม่ว่าบุคคลนั้นจะมีความแตกต่างทางเพศอย่างไรนะครับ ทีนี้ในส่วนของความเท่าเทียมทางเพศนะครับมันก็จะไปเข้าสู่หลักของสิทธิมนุษยชนนะครับตัวนี้นะครับ คำว่าสิทธิมนุษยชนก็จะแบ่งออกมาเป็น5ด้านคือ1ด้านสิทธิพลเมืองนะครับ เขาบอกว่าสิทธิพลเมืองหรือว่าคำว่าพลเมืองนะครับหมายถึงประชาชน ที่มาอยู่ร่วมกันในสังคมโดยมีสัญญาประชาคมร่วมกันนะครับผู้ใหญ่รับเลือกเป็นรัฐบาล ครับมีหน้าที่บริหารประเทศเพื่อประโยชน์ของประชาชนและปกป้องคุ้มครองพลเมืองเกี่ยวกับสิทธิในชีวิตสิทธิที่ไม่ถูกทรมานไม่ถูกทำร้ายร่างกายสิทธิในการ ได้รับสัญชาติสิทธิในการกระบวนการยุติธรรมต่างๆนะครับอันนี้จะเป็นของหน้าที่พลเมืองนะครับ ต่อมานะครับ ตัวที่2สิทธิทางการเมืองนะครับสิทธิทางการเมืองตัวนี้หมายถึง สิทธิในการลงคะแนนเสียงสิทธิเสรีภาพในความเชื่อทางการเมืองการนับถือศาสนาสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นในการชุมนุมในการรวมตัวเป็นสมาคมและการดำเนินการทางการเมืองนะครับ นะครับตัวที่3นะครับ สิทธิทางเศรษฐกิจนะครับ สิทธิทางเศรษฐกิจก็จะหมายถึงสิทธิในการทำงานการประกอบอาชีพสิทธิในการได้รับค่าจ้างและราคาผลผลิตอย่างเป็นธรรมสิทธิในการได้รับการจัดสถานที่ที่ให้ประกอบอาชีพเช่นร้านค้าตลาดนัดสิทธิการคุ้มครองในการแข่งขันการค้าขายอย่างเป็นธรรมนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาดูสิทธิทางสังคมนะครับ สิทธิทางสังคมก็หมายถึงหลักประกันสุขภาพการได้รับเงินบำเหน็จบำนาญเลี้ยงตัวเมื่อมีวัยชราสิทธิในการเลือกคู่ ครองสิทธิในการรักษาพยาบาลนะครับ การมียารักษาราคาถูกสิทธิการ ของแม่ลูกอ่อนนะครับการได้รับสวัสดิการแล้วก็สิทธิของเด็กและก็ผู้หญิงและคนพิการนะครับอันนี้เกี่ยวกับสิทธิทางสังคมเกี่ยวกับพวกประกันชีวิตต่างๆนะครับ ไปนะครับ เรามาดูสิทธิสุดท้ายสิทธิทางวัฒนธรรมนะครับเขาบอกว่าคือสิทธิในการได้รับการศึกษาสิทธิในการแต่งกายความเชื่อความต้องการสิทธิในการปฏิบัติตามประเพณีความเชื่อต่างๆนะครับ สิทธิในการ ในสถานที่สาธารณะการพักผ่อนหย่อนใจสิทธิ ในการสร้างมีศูนย์ศิลปะธรรมการบันเทิงและการกีฬานะครับ อันนี้เกี่ยวกับสิทธิทางวัฒนธรรม ต่อไปนะครับมาดูหัวข้อที่2นะครับความเป็นสุภาพชนนะครับความเป็นสุภาพชนในที่นี้ก็หมายถึง ลักษณะของการเปลี่ยนแปลงความหลากหลายของมนุษย์นะครับทั้งทางด้านร่างกายนะครับ ทางด้านร่างกายทางด้านเพศนะครับลักษณะอัตลักษณ์ภายนอกนะครับต่างๆอย่างเช่นว่าบางคนอาจจะมี พันธุกรรม ที่ไม่เหมือนเพื่อนนะครับก็มีจุดเด่นแล้วก็จุดด้อยนะครับบางคนอาจจะมีการแปลงเพศนะครับ ซึ่งแต่ละบุคคลนะครับ มีจุดเด่นเป็นของตนเองนะครับที่ไม่เหมือนกันนะครับทีนี้เราจะมาดู ในลักษณะของการวางตัวในฐานะสุภาพชนนะครับ การวางตัวในฐานะสุภาพชนข้อที่1เขาบอกว่า ไม่ต้องตัดสินหรือให้คุณค่าของคนจากรูปลักษณ์ภาพลักษณ์ ที่ปรากฏภายนอกเท่านั้นนะครับ ข้อที่2คือการบังคับให้คนเปิดเผยเพศสภาพ อัตลักษณ์ทางเพศ หรือบังคับให้ คนมีเพศสภาพตามเพศตามอวัยวะที่กำหนด เป็นการไม่เคารพต่อสิทธิในตัวร่างกายของผู้อื่นนะครับ ต่อไปนะครับข้อที่3นะครับการเรียกชื่อให้ชื่อใช้คำพูดกับผู้อื่นที่มีอัตลักษณ์ ทางเพศนะครับและเพศสภาพ ที่ต่างจากตนเองด้วยถ้อยคำที่ไม่เจตนาดูถูกหรือว่าล้อเลียนกลั่นแกล้งทำให้รู้สึกแปลกแยกเป็นคนที่ตลกขบขัน ไม่ได้รับความเคารพเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับและเป็นการละเมิดสิทธิ ทางเพศนะครับ ต่อไปข้อต่อไปนะครับการยอมรับและเคารพ สิทธิของคนที่มีเพศสภาพต่างๆนะครับเป็นสิ่งที่ควร กระทำนะครับ สรุปง่ายๆเลยก็คือนะครับ เขาบอกว่าอย่างข้อที่1นั้นนะเมื่อนักเรียนเห็นรูปลักษณ์ภายนอกนะครับนักเรียนไม่ควรที่จะให้คุณค่าหรือว่าตัดสินคนจากรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ2ก็คือไม่ควรที่จะบังคับให้ ผู้อื่นครับเปิดเผยเพศสภาพหรือว่าอัตลักษณ์ทางเพศที่แท้จริงของผู้อื่นนะครับ อย่างข้อที่3ก็คือการที่นักเรียนควรที่จะ การเรียกชื่อหรือใช้คำพูดนะครับ ของผู้ที่มีอัตลักษณ์ทางเพศนะครับ สถานต่างจากตัวเองด้วยถ้อยคำที่เจตนาดูถูกนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ 4ก็คือ ยอมรับและเคารพสิทธิของคนเพศสภาพคำว่าเพศสภาพในที่นี้บางคนอาจจะมีการแปลงเพศต่างๆนะครับนักเรียนควรที่จะมีการยอมรับนะครับ ซึ่งอันนี้ข้อที่4นั้นเป็นสิ่งที่ นักเรียนที่จะควรกระทำนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูปัญหาทางเพศและแนวทางการแก้ไขปัญหาทางเพศนะครับ ปัญหาทางเพศของวัยรุ่นนะครับ ก็จะประกอบด้วย4หัวข้อหลักนะครับ1เลยครับ ดูนะครับเขาบอกว่าปัญหาทางเพศของวัยรุ่นข้อที่1ก็คือการขาดข้อมูลในเรื่องเพศที่ถูกต้อง น่าเชื่อถือมาปรับใช้อย่างถูกต้องนะครับในการดูแลสุขอนามัยเรื่องเพศของตนเองนะครับในข้อนี้ก็คือว่า ง่ายๆเลยนะครับอย่างว่าครับวัยรุ่นนะครับขาดข้อมูลหรือว่าขาดวิธีการดูแลอวัยวะเพศการทำความสะอาดอวัยวะเพศของตนเองนะครับ ไปครับเรามาดูข้อที่2นะครับ วัยรุ่นข้อที่2นะครับวัยรุ่นมักที่จะมีการทดลองมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันครับแน่นอนครับวัยรุ่น วัยในช่วงวัยของวัยรุ่นนั้นมีการที่จะอยากรู้อยากลองในสิ่งที่ตนเองยังไม่เคยทำนะครับ และนี่ก็คือการทดลองมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งของวัยรุ่นนะครับ แล้วปัญหาตัวนี้ ทำให้ ต่อยอดมาอีกปัญหาอีกมากมายเลยครับก็คืออย่างเช่นการ มีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์การท้องโดยไม่ พร้อมนะครับต่างๆนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูปัญหาทางเพศของวัยรุ่นนะครับในข้อที่3นะครับ เขาบอกว่าวัยรุ่นนะครับมักจะมีการติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับ ถามว่าการติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์มันติดได้ยังไง มันก็จะมาจากหัวข้อที่2นะครับก็คือการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันนะครับ ก็คือการทดลองมีเพศสัมพันธ์แล้วการไม่ป้องกันตนเองนะครับหลักในการป้องกันตัวเองที่ดีนะครับถ้านักเรียนกลัวว่าตัวเองจะติดต่อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับนักเรียนควรที่จะมีการสวมถุงยางเป็นอย่างน้อยนะครับเพื่อเป็นการป้องกันตนเองนะครับและในช่วงของวัยรุ่นเนี่ย เป็นช่วงที่ติด โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับเยอะมากนะครับสำหรับในประเทศไทยนะครับ เรามาดูปัญหาตัวที่4นะครับปัญหาตัวที่4ก็คือการตั้งครรภ์โดยไม่พร้อม การตั้งครรภ์โดยไม่พร้อมมันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วมันเป็นยังไงนะครับการตั้งครรภ์โดยไม่พร้อมก็คือการตั้งครรภ์โดยไม่พึงประสงค์นะครับอย่างเช่นนักเรียนอยู่ในช่วงของวัยเรียนนักเรียนมีเพศสัมพันธ์ในช่วงวัยเรียนแล้วเกิดการตั้งครรภ์นะครับโดยที่ตนเองนั้นยังไม่พร้อมที่จะดูแลบุตรนะครับ ซึ่งอาจจะนำให้ไปเกิด ภาระและก็ปัญหาของสังคมอีกมากมายเลยนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูแนวทางการแก้ไขปัญหาทางเพศนะครับมีด้วยกัน6หัวข้อนะครับ บอกว่าที่1นักเรียนควรที่จะเรียนรู้การระบายอารมณ์ทางเพศนะครับโดยที่ไม่ไปล่วงละเมิดสิทธิของผู้อื่นนะครับ 2นักเรียนควรจะมีการศึกษาหาความรู้ฝึกทักษะชีวิตการเป็นแกนนำเยาวชนหรือว่าชุมนุมต่างๆนะครับ 3นักเรียนควรที่จะมีการหลีกเลี่ยงการถูกเนื้อต้องตัวนะครับเพราะว่าการถูกเนื้อต้องตัวนั้นอาจจะนำพาให้นักเรียนไปสู่การมีเพศสัมพันธ์โดยไม่คาดคิดได้นะครับ 4นักเรียนควรที่จะมีการหลีกเลี่ยง การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์การเสพสารเสพติดต่างๆนะครับเพราะไอสารพวกนี้จะทำให้นักเรียนเกิดการมึนเมาและจะทำให้ไปสู่การมีเพศสัมพันธ์ได้โดยง่ายนะครับ 5นักเรียนควรที่จะงดไปในสถานที่รื่นรมย์อย่างเช่นพวกผับพวกบาร์นะครับเพราะว่าไอสถานที่พวกนี้นะครับจะนำพานักเรียนไปสู่การมีเพศสัมพันธ์ได้เช่นกัน นะครับ 6นะครับนักเรียนควรที่จะมีการศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องเพศนะครับอย่างเหมาะสมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางการแก้ไขปัญหาเรื่องเพศของวัยรุ่นนะครับสำหรับชั่วโมงนี้ Teacher An ก็ขอฝาก ไว้เพียงเท่านี้ครับแล้วก็เจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าขอขอบคุณครับ